อ่านตามนี้คุณแม่เร็วตัวนี้อะไรคะ
กอไก่ ขอไข่ ขอขวดคอควายคอคนคอละคัง งองูจอจานชอสิงชอช้างชอโซ่รอกระเซอ รอผู้หญิงดอชะตา ตอปันตัก ถอฐานทอนมโท ตะบัวเท่า นอเนนนอเด็กตอเต่าทอถุงทอทหารทอทงนอหนูบอใบไม้ บอใบไม้ฟอฝาพอ
ป ปอปลาผอผึ้ง
บอบา
แล้วอะไรคะ ฝอฝา อ่านต่อเร็ว
จะ
อ๋อน้ำเพลงสะอึก เว้ย
เธออยู่
สะอึกอยู่เหรอลูก อุ้ยน่าสงสารจังเลยเอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไรอ่ะฝอฝาละ ฝอฝาละ
ไอ้ยาจะ ไอ้ยาจะอยู่เลย
ยังสะอึกอยู่เลยเหรอคะ อุ้ยกินน้ำไหมลูก เอาใหม่